โอ้ ได้กรวยเติมน้ำมันดีเหลือเกิน ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม ก็กำลังเติมน้ำมันแมคโครครับ เช็คเสร็จเรียบร้อย ก็กำลังเติมน้ำมันอยู่ กรวยนี่ใช้ได้หลายอย่างเลย ใช้เติมน้ำมันก็ได้ ใช้ไอ้ตั้งบอกเวลารถวิ่งผ่านตั้งข้างหลังรถอะไรแบบเนี้ย โอ้ แจ๋วเลย ไม่ต้องกลัวหกครับ เทได้เลย ปรัวเลย จอดแล้วครับ เราเติมน้ำมันเช็ครถได้เสร็จ เราก็กินข้าวก่อน กินแล้วเราก็ลุยแบบยาวๆไปเลย วันหนึ่งก็ 15-16 เที่ยวครับ ก็อยู่ได้ ไม่ต้องรีบเร่ง ทำงานแบบใจเย็นๆไปเรื่อยๆ เราไม่ใช่กระต่ายครับ เราเป็นเต่า เพิ่งตื่นเหรอ <laughs> วันนี้เติมกี่แกลลอนมาเนี่ย 2 แกลลอนเดียว
บอกว่าจะช่วยด้วยไม่ให้เราช่วย
เออ อะไร <laughs> เออ ล้น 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 โอ้ <laughs> เติมน้ำมันจนล้นเลย
ลิขสิทธิ์ด้วยนี่
ฮะ
มีลิขสิทธิ์
<laughs> ลิขสิทธิ์ห้ามลอกเลียนแบบ <laughs> โอ้ สุดยอดกรวย นะครับ น้ำมัน 500 500
ยามไม่นี่นะ
อ๋อ ก็จ้ามัดวะ เทให้หมด อ๋อ สูบโซล่าเหรอ สูบโซล่า อย่าเอาอย่างเมื่อวานเนอะ อย่าเอาอย่างเมื่อวานเนอะ ไปทั้งโคลนไปทั้งน้ำเลย
ก็ปรับซะ
ปรับเฮ้ย
มารถมากระจอกมือกับไก่ปุ๊บเลย
โอ้ ก็ได้รับกันไปทั่วหน้า ไปเรื่อยๆครับ ทีมงานเต่า ใจเย็นๆ เต่ายังไงมันก็ชนะกระต่ายอยู่แล้ว เพราะเต่าไม่เคยนอน แต่กระต่ายนี่นอน อู้หูย กลิ่นหอมไปถึงโน้นเลยครับ นี่ แต่ผมกินไม่ได้หรอก
ทำไมอะ
มันยิ่งกว่าปลาดุกอีก
ใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีเกล็ดหรอ
คนเป็นเกาต์อ่ะกินปลาไหลนี่ปวดอย่างแรงอย่างเร็วเลยแหละ
เอาแล้วก็หาแต่ปลาไหล
ก็หาไปงั้นแหละ ก็คนชอบหา <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้
ถ้ากินหัวชอบมุด
<laughs>
กินหัวเป็นว่ามุด
เอ็งก็เอ็งไปดันได้แต่หางมัน ไอหัวมันอยู่นี่ หางไปอยู่นู่น สุกยัง เกือบสุกยัง
เริ่มเปื่อยแล้วแต่ใหญ่ๆ
โอ้ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน อุ้ย วันนี้ผัดเผ็ดปลาไหลครับ
มี
ผัดกะเพรา
โอ้ ผัดกะเพราปลาไหลครับ
มีผัดผักไว้อยู่
โอ้ เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เราจะแบบไหน จะกินข้าวก่อนปะ
ก็มันต้องต้มไว้ตั้งแต่เช้าอ่ะ
กินข้าวก่อนใช่ไหม
ใช่ กินข้าวก่อน กับข้าวเสร็จแล้วผัด
เดี๋ยวเรากินข้าวกันครับ แล้วก็ลุยกันแบบยาวๆ แหม
ไม่ยาวหรอก
เจอฝุ่นเลย สั้นๆ ใช่ไหม อุ้ย น่าอร่อยครับ ผัดเผ็ดปลาไหล โอ้ย ผัดกะเพราปลาไหล พูดก็ไม่ถูก พูดแต่ผิด <laughs> ไอ้โทรศัพท์ถือถ่ายอยู่ยังมาจับตกใจ โทรศัพท์หาย โอ้ ตระกูลฮีโน่ครับ ทีมงานนี้ <laughs> ทีมงานนี้มีแต่ฮีโน่ครับ วันนี้มิตซูหาย หัวหน้าแก๊ง ครับ มีมิตซูอยู่สองคันครับ
ไทยมามื้ออื่นมาไปเฮ็ดแอร์ก่อน
อันไอมิตซูอีกคันหนึ่งนั่นคือหัวหน้าใหญ่เลย หัวหน้าใหญ่สุดเลย แต่มิตซูอีกคันหนึ่งเป็นรอง <laughs> คือเถ้าแก่นี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดครับ เถ้าแก่พูดมาเนี่ยเขาตัดบทหมดเลย มิตซูสองคันนั้นเนี่ย แต่หนึ่ง สอง สามนี่ เถ้าแก่พูดอะไรมาฟังหมดแหละ <laughs>
เดี๋ยวค่อยใส่ละครับ โอ้ เอากินไหมโอเค มาเศร้าไหม เอาคลิปมาไหม ได้เลย
ครับเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับ
ผู้เฒ่า
บาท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 ตู้นะตู้นะ ไปไหน อ่ะ ซุย ซุย ซุยได้ไร โอ้
ไปรถเขาเลย ตา
ตามมา
นั่นดิผัดปลาไหล
ลงเลยมันแห้งแล้วน่ะไอ้พูดแล้วมันเปิด
กินเขาวะ
โอ้ยโทรศัพท์ใครวะ
ห่อไปบ่จังหน่อย ห่อให้ตาจังหน่อยนะ
เดี๋ยวเตรียมกินข้าวกันครับผม
นั่นแหละ ใส่ไปถุงให้ตา
ทีมงานครับ อยู่แบบพี่น้อง
มันเละหมดแล้วมันเปิดไฟแรงโคตร
ไหน
300แล้วสิคือ สาม ไก่ตัวนี้
โอ้ว่าแต่โทรศัพท์ไข่
ของเจ้าของบ่
โทรศัพท์ของเจ้าของ อ่ะแต่ไลไปล้างฉีดรถบ่
เนี่ยบ่เห็นเด้
<laughs>
กินแล้วฮะ กินเขา ไปหยังข้าวผัดปลากระป๋องบ่
ผัดไว้เมื่อคืน
อร่อยยังมอมด ผัดกะเพราปลาไหล
ง่ายบ่
ทำไมอ่ะ ยังจืดอยู่บ่ ทำไมใส่ฮะ
มันแอบหนูอยู่ตรงรถแมคโครหนูว่าอะไรกระโดดกระโดดพาแมนส่องกบดูโดดีนะไม่โดนขวด
ลืม โอ้ตาย
ในใบกะเพราหวะ
โซดา ไอ้รู้อย่างมันแอบอ่ะ
โอ้มันทำงี้ผมปลื้มหมดยาวหมด
ก็พากันวิ่งกันคือ
<laughs>
พากันแอบ
เออคิดว่าจะผีหลอกอ่ะ
ว่า ทำไมมันกล้าทิ้งรถไว้แล้วคนไปไหนวะ
โอ้ย
ได้ยินแต่เพราะ
สวัสดีครับ